ร้านทองหล่อโมดิฟายครับผมอ่าวันนี้วันนี้ผมจะมาจะมารีวิวครับผมการซ่อม power เอ่อ class D อ่า class D ยี่ห้อยี่ห้อ เอ ซี ครับผมตัวนี้ บอกว่าไฟไฟเข้าครับผมไฟเข้าแต่เสียงไม่ออก ไฟขึ้นสีฟ้าปกติครับผมแต่เสียงไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่าสาเหตุเบื้องต้นเกิดจากอะไรครับผมเดี๋ยวผมจะเอาอ่าไฟเข้าก่อนครับผม ไฟขึ้นเขียวแล้วขณะถ่ายซูมนะ ขึ้นเขียวครับผมอันนี้ก็ต่อสัญญาณเข้าปกติครับผม อ่าต่อสัญญาณเข้า เสียงเสียงไม่ออกครับผม นี้ นี่ก็ต่อลำโพงครับผมต่อลบ อาการนี้ อาการนี้เกิดจากสาเหตุอะไร วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอก บอกบอกบอกวิธีรักครับผมเออ ว่าส่วนใหญ่แอมทั่วไปรุ่นแบบเนี้ยไส้แบบเนี้ย มันอะไรชอบเสียเวลาเวลาเวลาเราอ่า เรามองด้วยสายตาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรไหมครับผมอ่าคือไฟมันขึ้นปกติถ้าไฟขึ้นปกติสีเขียวเนี่ยคือว่าพวกมันฟงมัดเฟส พวก สามขาพวกไอซีอะไรพวกเนี้ยไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา วงจรอ่า วงจร switching ตัวนี้ก็วงจรอ่า จะจะขึ้น protect ครับผมถ้ามีปัญหามีช็อตเกิดขึ้น วงจรตัวนี้ก็จะขึ้น protect วงจรพัน แต่ตัวนี้ไม่ไม่ขึ้นแดงครับผมขึ้นเขียว ไฟแดงก็คือไปอ่ะ แต่ว่า เสียงอ่ามันไปไม่ได้เสียงไม่ออกเกิดจากสาเหตุอะไรครับผม นี่ก็จะมาบอกแบบง่ายๆแบบบ้านๆเราเนี่ย เหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถามว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะเราไม่ต้องไปถามว่าเขาใส่อะไรไปมั่งเขาไปเอาอะไรมาจากไหนซื้อมาจากไหนอ่ะไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นครับผมไม่ต้องไปลึก รู้แต่ว่าร้านนี้อร่อยอ่ะเขาใส่อะไรเราปรุงยังไงอ่ะก็พอละ ทีนี้ผมจะมาบอกเลยว่าตัวไหนเสียครับผม ไม่ต้องวัดเพราะว่าไม่มี มันขึ้นเขียวอยู่แล้ว ตัวนี้คืออาการอย่างนี้เขาก็แบบนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วผมอ่าอาเสียตัวนี้เป็นของอะไรตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วผม อ่า ของ ของอะไรไม่รู้ครับผมเป็นไอโนโลโก้ อ่าพันแปดร้อยบาทแต่ผมซ่อมเสร็จแล้วก็น่าซื้อไปตัวนี้คือ R R เสียเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็น R เสียครับผม ไฟเข้าแต่เสียงไม่ออก R เสีย ถามว่า R คืออะไร R เป็นน้องของพ่อเอ้ยไม่ใช่ครับผมมันเป็น R R คือตัวต้านทาน ตัวต้านทานคืออ่า ตัวหนอนอ่าบอกตัวหนอนก็คือตัวต้านทานนั่นแหละอ่า เขาเรียกตัวหนอนตัวหนอนมันน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งเสีย อ่าเดี๋ยวผมเอาไฟออกแล้วผมจะวัดให้ดูว่า ว่า มันเสียจริงไหมอ่ามีมีตัวไหนมี R R มันอยู่จุดตรงไหนบ้างอ่าเดี๋ยว ถ้าเป็นแอมแบบนี้หรือแอมไส้อย่างนี้ครับผมจะเป็นไส้ใหญ่กว่านี้ให้สังเกตบอร์ดชิป ถ้าอาการอย่างนี้ไฟเข้าขึ้นเขียวขึ้นฟ้าปกติแต่เสียงไม่มีเนี่ย ถ้าไม่รีเลย์เสียก็ ในอีกกรณีหนึ่งคือรีเลย์อาจจะเสีย คือ รีเลย์ไม่ทำงานไม่ดังแก๊ก แต่มันปกติอยู่วงจรไม่มีอะไรช็อต ครับผม นี้เราจะ ผมจะมาว่า เช็คอาการแรกน่าจะเป็นกับ R ก่อนคือ R ที่จ่ายไฟเข้ากับบอร์ดตัวเนี้ย กับโมดูลตัวเนี้ย น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่ง ขาดครับผมเดี๋ยวมาวัดกันดีกว่า ไม่ต้องยุ่งยากอ่ะช่างบ้านๆรู้แต่ว่าตัวไหนเสียก็เปลี่ยนไม่ต้องไปรู้ว่าการทำงานมันยังไงงั้นไม่ต้องไปสนใจ <laughs> ตามยุคตามสมัยครับผม คือ R น่าจะเป็น R สี่สิบเจ็ด โอห์มอ่าบอกค่าด้วย สี่สิบเจ็ด โอห์มครับผมตัวนี้ อ่ามันจะมีตัวสีฟ้าเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมีตัวสีฟ้าเนี่ยอ่ะ วัดเลย เพื่อนๆอ่า อ่าตัวนี้ขึ้นอยู่ครับผมอ่าหัวหน้ามิเตอร์ ซูมมาใกล้ๆอ่า อ่าครับผมขึ้นแล้ว ตัวที่สองอ่าขึ้น หัวหน้าซูมชัดเจนไหมเนี่ย ตัวที่สามสี่สิบเจ็ดโอห์มขึ้นครับผม แล้วตัวที่สี่ สี่สิบเจ็ดโอห์มอ่าขึ้นครับผม แล้วตัวที่ห้าอ่า อ้าวตัวที่ห้าไม่ขึ้นครับผมเนี่ยเป็น อ่าตัวที่ห้าอ่า อาร์ สี่สิบเจ็ดโอห์ม ผมก็ไม่ค่อยเก่งแต่ผมก็พอจะซ่อมได้ครับผมก็พอจะแนะนำได้ครับผิดพลาดประการประการใดก็ต้องขออภัยครับผม ครับผมอ่า แสดงว่าเป็น R ตัวนี้เสียผมมันเสียจริงไหมอันนี้เราจะไม่ถอดครับผมเราจะไม่มีการถอดเราจะซ่อมบนชิปไปเลยอ่าซ่อมบนอ่า เมนบอร์ดไปเลยครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองเอา R R มาเชื่อมดูเอามาใส่ดู R สี่สิบเจ็ดโอห์มอ่าเดี๋ยวเราเอาไฟเข้าเลยดีกว่า เดี๋ยวเรา เปิดเพลงไว้ เดี๋ยวว่าเชื่อมแล้วมันจะมาไหม ไฟขึ้นสีอะไรสีเขียวเขียวคือไป ลงไป R สี่สิบเจ็ดโอห์ม สี่สิบเจ็ดโอห์ม สี่สิบเจ็ดโอห์มสี่สิบเจ็ดโอห์มไปไหนอ่ะ นี่จะเป็น R สี่สิบเจ็ดโอห์มครับผมตัวนี้ที่มันที่มันไม่ไม่ขึ้นเนี่ยมันขาด มันขาดครับผมตัวนี้อ่า เอาเปลี่ยน R แล้วไม่ดังก็ลองมามาดูรีเลย์ครับผมมาดูรีเลย์ ลองซ่อมเองดูก่อนก็ได้ครับผมไม่เสียหายอะไร อะไรก็ ไม่กี่บาทครับผมสี่สิบเจ็ดโอห์ม ตัวนี้ สี่สิบเจ็ดโอห์มก็ผมเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมดูคร่าวๆ ว่ามันจะดังไหม เอา สี่สิบเจ็ดโอห์ม เปิดเพลง อ่าดังแล้วครับผมเสียงมาแล้ว มาครับผมดังแล้วครับผมอ่าเป็นอันว่า เป็นอันว่า R ครับผม R อ่า R ที่จ่ายไฟเข้าอ่าโมดูลครับผมตัวนี้ สี่สิบเจ็ดโอห์มครับผมตัวนี้หัวหน้าซูมไป สี่สิบเจ็ดโอห์มครับผมเสียถ้าอาการนี้ครับผมเพื่อนๆจำไว้อ่า อาการไฟเข้าเสียงไม่ออกเลยให้ดูเลยมันจะมี R พวกนี้ลองวัดดูเหมือนที่ผมบอกครับไปที่คูณหนึ่งแล้วก็ลองวัดดูพวก R สี่สิบเจ็ดโอห์มมันจะเป็น R หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับผม R ตัวนี้เหมือนกันครับผมเห็นไหมตัวนี้ตัวนี้ก็เสียเหมือนกันครับผมเปลี่ยนไปแล้วครับผมเนี่ย เขาว่าเสียงมันไม่ออกเขาไปซ่อมมาก็บอกไม่มีหาสาเหตุไม่เจอ ผมเปลี่ยน R ใช้ได้ครับผมตัวนี้ ลอง ลองทำตามผมดูแล้วกันครับผมมีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์เพิ่มเติมสอบถามได้ครับผมอาการยังไงยังไง อ่า ก็ถ้าผมแนะนำได้ผมก็ จะแนะนำผมถ้าไม่รู้ผมก็จะบอกว่าไม่รู้อ่ายังไม่เข้าขั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมด้วยครับผมอ่าฝากกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับผมคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับอ่าสวัสดีครับ